สาม พรานเฒ่า ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่หนึ่ง เสียงครางอุยอุยที่เกิดขึ้นพร้อมกับเจ้าตัวก็บิดเร่าๆสองมือจิกหมอนอิงที่นอนกอดเอาไว้แน่นปานจะกระชากให้นุ่นที่ยัดเอาไว้จนแน่นฟุ้งกระจายเสียเดี๋ยวนั้น ไอ้โทน มันเพิ่งแตกเนื้อหนุ่มทางกายภาพและความคิดเพียงไม่นานต้องการเปิดเผยให้สาวๆบ้านทะเลหลวงบ้านเกิดของมันเองรวมทั้งสาวต่างถิ่นได้เห็นความเป็นชาย และวิธีการที่ง่ายโดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ใดๆนอกจากใจกล้าและความอดทนขั้นสูงนั่นก็คือการสักขาก้อมซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณ ชายใดไร้หมึกประดับกาย ชายนั้นไซใจมดไม่ต่างจากอิสตรี ทุกๆครั้งที่ปลายเข็มปากนกแก้วซึ่งทำขึ้นเป็นพิเศษจากเหล็กตันขนาดเท่าดินสอปักฉึกลงบนหนังและดึงรังขึ้นมาหลังปล่อยหมึกลงไปตามแต่ผู้บรรจงทิ่มจะร่ายฝีมือความเจ็บปวดอันแสนสาหัสนั้นหากไม่ใช่ล่อทั้งฝิ่นทั้งกัญชาให้ตีกันวุ่นเพื่อย้อมใจ แต่ละเข็มแต่ละดอกที่ถูกแทงคนถูกสัก จะร้องปานควายถูกเชือดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผิวหนังบริเวณต้นขาที่เรียกกันตามลักษณะพิเศษว่าหนังอ่อน ความเจ็บปวดนั้นมากทะลุประหลอดอย่าบอกใคร เฮ้ยเอ็งจะกระเถิบหนีไปไหนประเดี๋ยวก็ไม่งามเท่านั้นเอง ตาจุนคำรามพร้อมยกขาขึ้นพาด กดแล้วเกี่ยวเหนี่ยวให้ท่อนล่างไอ้โทนที่กระเด้งกระเถิบหนีทุกครั้งที่เข็มทิ่มเนื้อ ให้กลับมาอยู่ใกล้และสะดวกในการลงเข็มดังเดิมโดยไม่ฟังเสียงโอดครวญของไอ้โทนเลยสักนิดเดียว ตาจุนหนึ่งในสามแฝดชราซึ่งเป็นที่นับหน้าถือตาซึ่งหนึ่งในอาชีพที่หาเลี้ยงตนเองคือเปิดสำนักสักยันต์นำเอาความรู้เรื่องพระเวทเสกสรรกำกับลงในลวดลายที่บรรจงจิ้มแรงบ้างเบาบ้างตามแต่อารมณ์และสถานการณ์ แม้จะฟังแล้วก็ไม่ต่างจากชายชราตามหมู่บ้านต่างๆซึ่งสามารถเห็นได้ดาดดื่นทั่วไป หากแต่รายไหนรายนั้นหากได้รับการสักได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ของตาจุนแล้วล่ะก็ไม่มีทางตายโหงแค่รอยขีดข่วนเท่าแมวยังไม่มีปรากฏให้เห็น ขอเพียงรักษาข้อห้ามข้อเดียวของแกไว้ให้ได้นับตั้งแต่วันยกขันจนกระทั่งวันตาย ห้ามแตะต้องสุรายาเมาไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่ก็ตาม พอเมื่อละเลียดน้ำเมาเข้าไปสมองจะถูกทำลายความคิดชั่วร้ายใดๆต่างกรูเข้ามา สุดท้ายข้ออื่นในศีลห้าก็จะหมดความขลังลงนั่นเอง โอ๊ยโอ๊ย อาจารย์เบามือหน่อย นี่มีทิ่มทะลุกระดูกชั้นดำไปหมดแล้วหรือ หุบปากอยากได้ของดีก็ต้องอดทนสิวะ ใจมดแบบนี้แล้วอยากมีเมีย ทุย นี่จะสักแมวเก้าตัวบนหน้าขาหางตัวแรกยังไม่ทันเข้มเลย มันเจ็บ ไอ้โทนแย้ง เจ็บก็ไม่ต้องสักเสียเวลาคราบเปล่าๆเอาคนต่อไปเข้ามาเลย ได้ยินเข้าแบบนั้นไอ้โทนจำต้องนอนเกร็งกระตุกเป็นระยะภาวนาว่าความสำเร็จเสร็จสิ้นจงมาถึงโดยเร็วแม้ไม่ว่าจะผงกศีรษะมองไปครั้งใด แมวดำอันเป็นสื่อนำโชคลาภที่จะได้จากภูตพราย ก็ยังเด่นเป็นสง่าตัวเดียวเท่าเดิม กระท่อมหลังไม่เล็กไม่ใหญ่อันเป็นทั้งเรือนนอนและสำนักของตาจุนพรานจุนหรืออาจารย์จุนสุดแท้แต่ใครสะดวกเรียกเป็นหนึ่งในสามเคหสถานที่ปลูกโดยหันหน้าเข้าหากันในมุมเฉียง ซ้ายมือสุดเป็นของตาจุนตรงกลางเป็นของตาจวบผู้รับหน้าที่เป็นทั้งหมอผีและสัปเหร่อของหมู่บ้านและหลังสุดท้ายด้านขวามือเป็นของตาจบหรือพรานจบ พรานโดยไม่มีอย่างอื่นเจือปน ทั้งสามเป็นพี่น้องท้องเดียวกันทันทีที่เปล่งเสียงร้องจ้าลืมตาอันพร่าและฝ้าฟางดูโลกนางสีอ่อนมารดาที่เฝ้าทนุถนอมครรภ์ซึ่งมีขนาดใหญ่พอเด็กชายอ้วนท้วนสมบูรณ์ถึงสามคนอัดกันอยู่ภายในก็ขาดใจลงโดยไม่ทันได้เห็นหน้าลูก สามเด็กน้อยจุนจวบและจบ ซึ่งหมอตำแยเป็นผู้ตั้งชื่อจึงอยู่กับบิดาที่เป็นพรานมือหนึ่งโดยไร้ซึ่งความสุข ด้วยว่าอีกฝ่ายอยู่บ้านน้อยครั้งก็อยู่ป่า เลี้ยงดูลูกชายทิ้งทิ้งคว้างๆตามอัตภาพที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวจะมอบความรักให้ลูกได้ ป้าแท้ๆเห็นถึงอนาคตที่ควรเป็นไปได้ดี กำลังจะถูกปมด้อยซึ่งมันเกิดขึ้นจากลมปากพ่อแท้ๆที่ด่าทอไม่เว้นวันทำลายเอาได้ จึงตัดสินใจรับเลี้ยงให้พอเกิดสังเวช จะเป็นเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือพรจากสวรรค์อันใดไม่ทราบได้ พรานผาดบิดาบังเกิดเกล้าที่เปลี่ยนไปหลังเมียตายเพราะคิดว่าลูกชายสามคนคือต้นเหตุจนทำให้ไม่อยากอยู่ร่วมบ้านกันเพราะเกรงจะอดใจไม่ไหวเลื่อยขึ้นหน้าแล้วสังหารลูกชายตัวเองเอาได้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง กลับหายหน้าหายตาไปหลังบอกแก่ป้าของเด็กทั้งสามว่าจะเข้าป่าไปยิงกระรอก ซึ่งอาจเป็นกระรอกที่อยู่ไกลนับหมื่นลี้และหนักหลายสิบตันกำมังผ่านไปกว่าห้าสิบปีแล้วยังไม่เห็นหน้าเห็นหนวดกันเลย จนอายุได้แปดขวบสามพี่น้องผู้อาภัพจึงถูกส่งตัวเข้าศึกษาหลักธรรมกับครูบาหยก ภิกษุที่ไม่มีใครทราบที่มาที่ไป รู้แต่เมื่อท่านจำพรรษาอยู่ยังวัดทะเลหลวงแห่งนี้ ความสงบสุขที่ไม่เคยได้พบมานานก็บังเกิดขึ้นจนทุกคนอุ่นใจ ท่านสอนสามพี่น้องทุกอย่างทั้งเวทวิทยาและวิชาพรานซึ่งมีคนเคยเอ่ยถาม และท่านก็กรุณาตอบให้ฟังอย่างไม่ปิดบังว่า ท่านเคยเป็นพรานมาก่อนทว่ามันก็ชวนให้ฉงนใจอยู่ไม่น้อย ครั้งหนึ่งซึ่งก็กินเวลานานไม่น้อยปีครูบาหยกเคยเลี้ยงชีพด้วยการเป็นพรานล่าสัตว์ ป่าเขาน้อยใหญ่รกทึบหรือโปร่งสบายตาที่ท่านเคยเหยียบย่าง ลูกดอกอาบยาน่องที่ปากเป่าผ่านปล่องไม้ซางเจาะรูซึ่งมีชื่อเรียกแล้วแต่ถิ่นฐานว่า บอเหลา หรือกระบอกตุด อีกทั้งยังมีหน้าไม้ซึ่งใช้เป็นเปลือกของเถาวัลย์ผสมหนังสัตว์ตากแห้งและคลึงจนเหนียวแสนเหนียว เหนียวคราใดส่งลูกดอกความยาวราวดอกเศษจะพุ่งแหวกอากาศปานกระสุนจุดสี่ห้าในปัจจุบัน หรือการผูกจันห้าวขุดหลุมขวากยกคานโปรยเศษอาหารเป็นเหยื่อล่อให้สัตว์ที่หูหนาตาเล่อโผล่เข้ามากินและถูกหนีบ เหล่านี้ล้วนเป็นวิธีการหากินแบบโบราณทั้งสิ้น แม้แต่ตะง่อมซึ่งสภาพร่างกายและอายุอานามก็ง่อมสมชื่อ แกว่าแกจำความได้ก็ถือปืนแก๊ปและเครื่องกระสุนเข้าป่าแล้ว ไอ้กระบอกตุดธนูหน้าไม้หลุมขวากหรือจันห้าว เคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังเท่านั้น เช่นนั้นแล้วอายุที่แท้จริงของครูบาหยกนี่ มันเท่าไหร่กันแน่เล่า ครูบาหยกรับเอาเด็กแฝดทั้งสามซึ่งมีนิสัยต่างกันสุดขั้วเอาไว้ในความอนุเคราะห์ด้วยเล็งถึงชะตาในภายภาคหน้าแล้ว เด็กน้อยผู้อาภัพทั้งสามจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่และในช่วงชีวิตหนึ่งจะต้องตัดสินใจบางอย่างที่มีผลกระทบต่อจิตใจอย่างยากที่จะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งได้ทันที โอ๊ยอาจารย์วันนี้พักเท่านี้ก่อนไม่ดีกว่าหรือ ขาฉันปวดจนเดินไม่ไหวแล้วแบบนี้ ไอ้โทนครวญ บ้า ทำให้สักให้เสร็จภายในวันนี้เองก็ไม่ต้องกลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีก ทนไปอยู่นิ่งๆเจอตัวเขาแบบนี้ไอ้โทนแม้จะทนไม่ไหวขี้เยี่ยวที่กลั้นไว้จวนจะทะลักทะลุออกมารอมร่อก็จำต้องกัดฟันฝืนต่อไปเพราะตาจุนเป็นมนุษย์ที่พูดคำไหนคำนั้นลองบอกว่าไม่ให้เอาทองสูงเท่าบ้านมากองไว้ตรงหน้าแกก็ไม่เอาอยู่ดี ขณะที่กระท่อมของตาจุนกำลังคลึกครื้นด้วยเสียงโอดโอยของไอ้โทนเสียงเอตโรของตาจุนและเสียงหัวเราะของความสมเพชจากบรรดากระทาชายที่หมายจะมาเจ็บตัวต่อจากมัน ไอ้ทุยหนึ่งในชาวบ้านทะเลหลวง ที่ไปได้เมียอยู่ไกลถึงบ้านวอกร่วงก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาหอบหายใจถี่ยิบสลับบอกข่าวร้ายจนแทบฟังไม่เป็นคำพูด หายใจก่อนทุยเอ้ยหายใจก่อน ตะจุนว่า หายใจหนักได้ลุงแต่จะรอช้าไม่ได้เกิดเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้ ทำไมมีใครตายหรือ ดีเลยขาดรายได้มาหลายวันแล้ว <laughs> ใครเล่าคราวนี้แต่ยามที่นอนป่วยเพราะตับแข็งแย่แสงที่นอนสมเพราะไข้ป่า ตะจวบสัปเหร่อมือหนึ่งของหมู่บ้านเพราะมีแกทำได้อยู่คนเดียว ดีตัวพึ่งหลังนอนไขว่ห้างเอกเนกถามเสียงตื่น ไม่ใช่จะลุงไม่ใช่คนบ้านนี้แต่เป็นบ้านเมียฉันบ้านวอกร่วงเกิดเรื่องร้ายสมิงมันเข้ามาขบคอคนลากออกไปกินในป่าร่วมหกเจ็ดรายแล้ว ทุกคนเงียบกริบแต่จุนปักเข็มคาลงยังเนื้อขาไอ้โทนโดยที่เจ้าตัวก็ไม่ร้องโอดโอยเพราะไม่ทันรู้สึก แต่จวบขบกรามแน่นจ้องเขม็งราวกับจะจับพิรุธหาข้อโป้ปดในคำพูดและสีหน้าของไอ้ทุยให้ได้ ประตูกระท่อมหลังขวาสุดเปิดออกพร้อมชายชราที่มีหน้าตาละไม้คล้ายสองผู้เฒ่า ทว่าดูจะคงไว้ซึ่งความดุดันน่าเกรงขามกว่าตามวิสัยพราน ตาจบนั่นเอง เอ็งว่าใครถูกอะไรข้าไปกินนะไอ้ทุย ตาจบถาม สมิงจะลุงจบสมิงอีคำแก้วคาบคนในหมู่บ้านไปกินร่วมหกเจ็ดคนแล้วจ้ะ แล้วพรานเก่งๆของหมู่บ้านนั้นไปไหนกันหมด ตาจบถามอีก ก็ไอ้หกเจ็ดศพนั่นแหละจ้ะพรานทั้งนั้น โอ๊ยจะเป็นลม บอกได้เพียงเท่านั้นไอ้ทุยก็ตาเหลืองเรอเอิกหงายท้องผึ่งลงตรงนั้น ร้อนถึงบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของตาจุนต้องลากออกมาปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ชานกระท่อม การสักเสกเลขยันต์ของไอ้โทนจำต้องหยุดเอาไว้ที่แมวดำครึ่งตัว สามผู้เฒ่านั่งหารือกันน่าเครียดเนื่องจากนามของสมิงที่ไอ้ทุยเอ่ยคือหญิงท้องแก่เคราะห์ร้ายที่ตายเพราะร่วงจากคาคบมะไฟป่าเมื่อปีก่อน หากแต่สาเหตุที่แท้จริงมาจากความเลินเล่อของพรานในหมู่บ้านที่มองเห็นคนท้องโยเท่าวัวหนุ่มเป็นกระรอกตัวเท่าข้อแขนยกปืนขึ้นประทับเล็งแล้วซัดเปรี้ยงเข้าให้ กระสุนลูกปลายร่วมร้อยที่พุ่งออกจากปากกระบอกปืนในระยะเพียงสิบกว่าเมตรทะลุซอกคอนางคำแก้วจนเปิดเป็นแผลกว้างตีลังการ่วงผลักลงกับพื้นและแน่นิ่งตาเหลือกตรงนั้น นางขาดใจตายตั้งแต่มือยังไม่ทันปล่อยกิ่งมะไฟด้วยซ้ำ วิญญาณเฮี้ยนของนางร้ายกาจไม่น้อย ชาววอกร่วงอยู่กันไม่เป็นสุข หมอผีหมอธรรมที่ว่าแน่ๆอาสาเข้าไปปราบแต่แล้วก็ต้องเปิดแนบไม่เหลียวหลังใครโชคดีก็รอดกลับมาเป็นบ้าใบ้ในหมู่บ้านใครโชคร้ายก็ตายอยู่กลางป่าถูกนางผีคำแก้วหักคอเท่านั้น และความวุ่นวายทั้งหลายมาสงบลงได้เมื่อสามพี่น้องจุนจวบจบ รับไว้วานให้ไปจัดการซึ่งหลักๆแล้วเป็นแต่จวบเสียมากกว่าที่ลงมือเนื่องจากเจ้าตัวเป็นทั้งสัปเหร่อและหมอผีจับวิญญาณนางคำแก้วยัดลงหม้อดินแล้วฝังเอาไว้ในสถานที่ที่ไม่มีใครหาพบ ก็ในเมื่อทุกอย่างมันจบลงแบบนั้น และวิญญาณนางคำแก้ว หลุดออกจากหม้อมาสิงเสือกลายเป็นสมิงได้อย่างไรกันเล่า สองเท่าจุนและจบหันมามองตะจวบผู้ที่จัดการขังวิญญาณนางคำแก้วไว้ ตั้งกระทู้ผ่านสายตาว่า ยังไงเฮ้ ไหนว่าอาคมมึงแกร่งนักแกร่งหนาแล้วนี่มันหลุดออกมาได้ยังไง ตะจวบเห็นสายตาของสองพี่น้องก็ถอนใจครวญว่า รู้แล้วจะถามเอากับผีตายโหงตายพรายเจ้าที่เจ้าทางให้เดี๋ยวนี้แหละ ครั้นแล้วก็เดินอ้อมไปทางป่าโปร่งด้านหลังกระท่อมซึ่งเป็นป่าช้าฝังผีของหมู่บ้านปรีไปยังเนินดินอันเป็นที่ฝังศพของยายลำเจียกซึ่งเมื่อครั้งมีชีวิตเรียกได้เต็มปากว่าเป็นหอกระจายข่าวของหมู่บ้านใช้หัวแม่เท้าจิกดินในตำแหน่งศีรษะของศพอยู่ครู่วิญญาณยายลำเจียกก็ทะลึ่งพรวดขึ้นมานั่งหน้าหงิกลูบศีรษะปล่อยๆถามเสียงขุ่นเคือง ไม่อะไร ทำไมอีคำแก้วมันจึงหลุดจากหม้ออาคมมาได้ กำหนดเวลาที่ข้ากำกับไว้ยังเป็นอีกร้อยปี ยายรู้ใช่ไหมบอกข้ามา แทนที่ผียายลำเจียกจะตอบโดยง่ายกลับกอดอกเบะปากหันหน้าไปเสียอีกทาง แต่จวบรู้ดีกับผียายแก่ตรงหน้านี้ไม้แข็งเอาไว้ใช้ทีหลังจึงเหมาะที่สุด ผักเสี้ยนดองน้ำเยอะๆละลายพริกป่นกับผงนัวข้าวร้อนๆขนมกล้วย ของชอบไม่ใช่หรือ ถ้ายายยอมบอกข้าจะเอามาเส้นหลังจบเรื่อง เท่านั้นเองการเล่นตัวของผียายลำเจียกพลันละลายหายไปทันที สาเหตุแห่งอิสรภาพครั้งใหม่ของผีนางคำแก้วถูกพ่นออกมาจนหมด ซ้ำยังบอกถึงตำแหน่งที่อยู่ในปัจจุบันของนางที่กลายเป็นสมิงไปแล้วอีกด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านวอกร่วงหมู่บ้านที่คนรุ่นก่อนบังเอิญเห็นวอกกระโจนจับกิ่งไม้พลาดร่วงลงมาไส้แตกตายจึงนำมาตั้งชื่อ ทำร้างห่างไปทางทิศใต้ของหมู่บ้านเพียงสองชั่วโมงเดินเท่านั้น พรานคนหนึ่งเกิดความใคร่อยากได้อำนาจโดยไม่ทราบไปเอาความรู้แผลงๆมาจากไหนมา คิดจะจับวิญญาณนางคำแก้วที่แม้จะเป็นผีตายทั้งกลมแต่ก็ยังคงความสวยเอาไว้มาทำเมียสืบหาจุดที่ตะจวบฝังหม้ออาคมเอาไว้จนได้และเปิดมันออกโดยคิดว่าอาคมตนเองแกร่งพอ แต่สุดท้ายกลับคุมไม่อยู่วิญญาณแค้นนางคำแก้วพุ่งหายไปในอากาศเสาะหาร่างที่เหมาะแก่การสิงสู่ซึ่งก็คือซากเสือที่ไม่ทราบว่าพรานหน้าไหนยิงทิ้งอย่างไม่ใยดี สิงสู่และเริ่มประกาศศักดาโดยการสังหารพรานอุบาทคนนั้นเป็นรายแรกนั่นเอง จากนั้นจึงใช้มารยาหญิงผนวกกับจิตสมิง ล่อลวงเอาพรานของบ้านวอกร่วง ให้ตามเข้าป่ามาตายโหงทีละคนทีละคนจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เมื่อข่าวสารที่ต้องการพร้อมสรรพตะจวบกลับกระท่อมตระเตรียมเข้าของที่จำเป็นต้องใช้แม้แกจะไม่อยากทำลายวิญญาณนางคำแก้วให้แตกดับสูญสลาย หากแต่ไม่ทำเช่นนั้นวันหน้าวิญญาณของนางจะสิงสู่สัตว์ร้ายและสร้างความวุ่นวายให้ชาวบ้านอีก สาเหตุก็มีเพียงข้อเดียว นางคำแก้วแค้นใจพรานหูหนาตาเล่อผู้นั้นที่มองพลาดเห็นคนเป็นสัตว์ ซ้ำยังเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันมันฆ่าคนตายแล้วไม่ยอมรับกว่าจะเค้นเอาความจริงได้ศพนางคำแก้วก็เน่าจนไม่เหลือชิ้นดีอยู่ในหลุมแล้ว และแม้คนร้ายจะได้รับบทลงโทษตามกฎหมายแต่ความแค้นของคนตายมันผ่อนปรนกันได้ง่ายๆเสียที่ไหน ตราบเท่าที่บ้านวอกร่วงยังมีคนอาศัยอยู่นางคำแก้วคงไม่หยุดอาละวาดง่ายๆเป็นแน่ ไอ้จุนไอ้จบไปกับกูที งานนี้ต้องพึ่งมึงทั้งคู่ แต่จวบว่า แม้จะรู้ที่อยู่อันแน่ชัดของสมิงคำแก้วแล้วแต่การจะหาให้พบแล้วจัดการเลยไม่ใช่เรื่องง่ายสมิงไม่ใช่เสือทั่วไป หูตาจมูก รวมทั้งสัมผัสที่หกของมันเฉียบคมขี่คลานสามผู้เฒ่าเดินเข้าไปในเขตขามห่างจากจุดที่มันนอนหมอบอยู่รวมห้าสิบวามันก็รู้ตัวแล้ว ดังนั้นต้องให้ตาจบซึ่งเป็นพรานนำทางและตาจุนคอยว่ากถากลบรอยตีนไปด้วย ส่วนตนกล่าวถึงตาจวบจะภาวนาผูกคุณสำหรับดึงวิญญาณคำแก้วออกจากซากเสือและจัดการด้วยไฟนรกในการต่อไป การเดินทางจากบ้านทะเลหลวงไปยังวอกร่วงหากเป็นปกติต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามวันเต็มๆแต่กับผู้ที่มีอาคมและทองบวนใช้อยู่เป็นประจำการย่นระยะทางจึงไม่ใช่เรื่องยาก หลังโบกมือและลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่เกี่ยวข้องและปิดบ้านเป็นที่เรียบร้อย สามพี่น้องเดินอ้อมไปยังป่าช้าผีหลังบ้านแน่นอนว่าทั้งไอ้โทนไอ้ทุยไอ้สางรวมถึงอีกสามสี่คนซึ่งอยากรู้อยากเห็นในความเก่งกาจของพวกแกต้องแอบตามไปดู แรทีเดียวยังเห็นเดินท่อมๆสนทนากันพึมพำฟังแล้วจับรายละเอียดไม่ได้ ต่อเมื่อผ่านตะเคียนใหญ่ที่ยืนต้นเด่นเป็นสง่าสูงคอตั้งบ่า สามผู้เฒ่ากลับหายไปเลยหายไปดื้อๆ หายไปอย่างไร้ร่องรอยณป่าทึบตอนหนึ่งที่บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความตายในเวลาต่อมาเรียกว่าแทบจะเป็นวินาทีต่อวินาทีสามผู้เฒ่า จุนจวบและจบ ยืนหน้าเครียดท่ามกลางมวลหมอกและร่างผีมากมายที่มาต้อนรับราวกับรู้ว่าพวกตนจะมาจากอาการแดงวาบของดวงตาแต่ละคู่บอกชัดว่าคงไม่ปรากฏตัวขึ้นเพื่อค้อมศีรษะคำนับและบอกว่าเชิญด้านในเลยเจ้าค่ะสมิงแม่คำแก้วรออยู่เป็นแน่ ตะจวบล้วงเอากระสุนดินเหนียวขนาดเท่าหัวแม่มือออกมาจากย่าม มันไม่ใช่กระสุนธรรมดาหากแต่ภายในบรรจุทั้งผมและฟันของผีตายโหงเอาไว้ แกเลือกเอาเฉพาะพวกที่ตายทรมานตายแล้ววิญญาณยังคงความข้างแค้นยัดเอาเศษเสี้ยวของร่างกายเอาไว้ในดินเหนียวและว่าคาถากำกับเลี้ยงดูอย่างดีโดยของเส้นจำพวกที่เร่งให้ดุดันจนพญามารยังขยาด ครั้งนี้เลือกเอามาใช้เพียงเจ็ดตนเท่านั้น แกตั้งสมาธิว่าคาถาปลุกให้พวกมันตื่นตัวและเริ่มคลั่ง ก่อนหว่านมันออกไปเบื้องหน้า ทันทีนั้นบังเกิดผีพายเจ็ดตนโผนทะยานไปในอากาศเที่ยวกัดกินฉีกถึงทำร้ายผีตายโหงตายพรายสมุนของสมิงคำแก้วกันอย่างสนุกมือ เรื่องผีปล่อยให้ผีจัดการสามเฒ่าพี่น้องเดินดุ่มตรงไปยังถ้ำใหญ่ซึ่งอยู่อีกไม่ไกลเจ้าของถ้ำเห็นจะอยู่ไม่สุขเมื่อสัมผัสได้ว่าสมุนตนเองกำลังลดลงเรื่อยๆจึงทะลึ่งตัวออกมายืนรอหน้าถ้ำ ร่างเสือโคร่งขนาดใหญ่เต็มไปด้วยรอยกระสุนซึ่งคือสาเหตุการตายยืนแยกเขี้ยวขู่คำรามในตาเขียวปัดเรื่อเรืองน่าหวั่นใจเป็นที่สุด แต่จวบและตะจุนเสือกเท้าถอยหลังปล่อยให้การปราบครั้งนี้ ตาจบเป็นฝ่ายเปิดงาน สองครั้งแล้วนะไอ้เฒ่าที่พวกมึงเข้ามาวุ่นวายในเรื่องที่ไม่ใช่ของพวกมึง สมิงร้ายคำแก้วคำรามขู่ขณะเดียวกันก็ค่อยๆย่างเท้าเดินข้างเพื่อดูท่าที สองครั้งแล้วเหมือนกันนะอีผีไม่รู้จักกำพืช ตายแล้วก็ตายไปสิวะจะมาสิงสู่ซากสัตว์ให้คนเขาลำบากไปทำไม แต่จวบถามเพื่อถ่วงเวลาขณะเดียวกันก็เร่งมัดหุ่นอาคมซึ่งเวลามันน้อยเกินไปจึงยังไม่เสร็จ มันเป็นเรื่องของ นางคำแก้วยังพูดไม่ทันจบแต่จบซึ่งเป็นพวกจุดเดือดต่ำความอดทนน้อยก็ยกปืนขึ้นเล็งและยิงใส่เสียปากบวนฉีกกรามล่างตกห้อยตามด้วยปรีเข้าหาเปลี่ยนท่าจับปืนหวดใส่ปีศาจร้ายจนแทบสิ้นลายสมิง กระทั่งมันอาศัยจังหวะที่แกชะงักเพราะหอบกำเริบ พลิกตัวและตวัดกวาดสองขาตะจบเล่นเอาเสียหลักล้มโครมตามด้วยพุ่งเข้างับก้านคอตามวิสัยเสือทว่ามันไม่อาจทำได้เพราะปากทั้งบนและล่างกระจายจากการยิงนัดแรกไปแล้วเรียบร้อย ชาเสือย่อมไว้ลายชาชายต้องชุนหวัน ในเมื่อฝังเขี้ยวไม่ได้ มันจึงเปลี่ยนเป็นใช้กรงเล็บอันแหลมคมข่วนตะจบอย่างเอาเป็นเอาตาย ฝ่ายตะจบเองก็พยายามหาช่องว่างกระชากมีดพรานออกจากฝักที่เหน็บไว้หลังเอว หากแต่มันไม่เป็นไปโดยง่ายอีสมิงคำแก้วมันรู้แก้วใช้อุ้งเท้ากดแขนข้างนั้นเอาไว้เป็นระยะ ซ้ำยังโถมตัวที่ทั้งหนักและเน่าเข้าใส่จนแกจวนขาดใจตายจากทั้งโรคหอบและกลิ่นเหม็น ตาจุนเห็นท่าไม่ดีเร่งเป่าคาถาปลุกตัวใส่มือและลูบไล้หน้าแข้งขวาที่ดำเป็นปื้นด้วยรอยสักรูปช้างสามเศียร เมื่อรู้สึกถึงอาการเห่อพองพร้อมหัวใส่อะไรก็ได้แล้ว แกก็ปรีเข้าไปหาทั้งคู่แล้วยัดแข้งขวาอันทรงพลังใส่สีข้างสมิงคำแก้วเต็มแรง กระดูกของสมิงร้ายหักจนตัวพับปลิวตามแรงตีนกระแทกกับตะบองยักษ์ดังสนั่น แต่ยังไม่พอยังไม่จบ ยังหยุดไม่ได้แต่จุนกระโจนข้ามระยะห่างร่วมสิบเมตร แล้วกดฝ่าเท้าส่งวิญญาณบดขยี้ศีรษะขนาดใหญ่ของสมิงคำแก้วเสียแตกกระจายดังโพละ ฟังแล้วคล้ายแตงโมร่วงพื้น เท่านั้นเองทุกอย่างก็จบลงซากเสือซากสมิงแน่นิ่งตรงนั้น ดวงไฟสีส้มแดงลอยขึ้นจากซากที่มิอาจขยับได้แต่จวบผูกคุณสำเร็จทันพอดีจึงใช้คาถาเรียกดวงไฟนั้นซึ่งก็คือวิญญาณของคำแก้วให้เข้ามาสิงในหุ่นก่อนผนึกและจุดไฟเผาโดยไม่มีการเว้นจังหวะรั้งรอใดๆ เมื่อหุ่นมอดไหม้กลายเป็นผงดำ นั่นเองทุกอย่างจึงจบลงอย่างแท้จริง สมิงร้ายคำแก้วรวมทั้งวิญญาณพยาบาทไม่เลือกหน้าของนางดับสูญไปแล้วในยามนี้ กลางดึกคืนเดียวกันณหลุมผียายลำเจียก โตกอาหารซึ่งมีผักเสี้ยนดองละลายพริกป่นและผงนัวรวมทั้งข้าวสวยหุงใหม่ปล่อยควันลอยกรุ่นกับของหวานอย่างขนมกล้วยวางนิ่งมีธูปดอกเดียวปักเปล่งแสงแดงวาบเป็นระยะเมื่อลมพัดผ่าน ด้านหนึ่งแต่จวบนั่งขัดสมาธิมองวิญญาณยายลำเจียกที่กำลังอร็ดอร่อยกับของเส้น วิธีการกินคือสูดเอากลิ่นธูปเข้าไปแล้วแสดงอาการอิ่มเอมอร็ดอร่อยออกมาอย่างน่าประหลาด ครั้งหน้าขอเป็นหมกหน่อไม้ใส่ปลาซิวนะไอ้หลานชาย ของหวานก็เปียกข้าวเหนียวกะทิเยอะๆ <laughs> จะมาครั้งไหนอีกเล่าไม่มีแล้ว แต่จวบว่าวิญญาณยายลำเจียกใส่หน้าหัวเราะร่วน ไม่หรอกอีกไม่นานมันจะมีเรื่องมากวนใจพวกเองสามพี่น้องอีก ชะตามันกำหนดไว้แล้ว <laughs> นั่นทำเอาตาจวบน่าเครียดอยู่ไม่น้อย คำว่าชะตากำหนดเอาไว้แล้วนี่พวกตนเคยได้ยินมาแล้วครั้งหนึ่งจากปากของครูบาหยกภิกษุผู้เปรียบเสมือนบิดาบังเกิดเกล้าเช่นกัน ฝนต้นฤดูเทลงมาตั้งแต่ช่วงดึกจนยามสายก็ยังไม่ขาดเม็ด ไอ้โทนนอนบิดกายเร่าๆขบกรามตัวเกรงให้ตาจุนทิ่มเข็มสักอย่างสนุกมือ วันนี้แปลก ทั้งตาจวบและตาจบเอง ก็มานั่งเท้าคางมองความอดทนของคนหนุ่มใจมดอย่างมันว่าจะทนทานต่อความเจ็บปวดได้นานแค่ไหน หวังว่ารอบนี้แมวเก้าตัวของมึงคงเสร็จนะไอ้โทน ตาจวบเย้า โถลุงจวบให้กำลังใจกันบ้างไม่ได้หรือนี่คือทีมกันไม่ต่างจากแทงปลาไหลเลย เบาหน่อยเถอะนะอาจารย์โอ๊ย ไอ้โทนโอดเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนได้ไม่น้อยเลยทีเดียวแม้แต่ตัวมันเองยังอดขันในคำพูดตัวเองไม่ได้ ลุงลุงจวบเกิดเรื่องแล้ว